รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม หรือ อว ตั้งขึ้นจากการรวมตัวของ สี่ หน่วยงาน คือ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการวิจัยแห่งชาติ และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย ภารกิจของเราคือการส่งเสริมให้ภาคอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม เกิดเอกภาพ จนสามารถผลิตทรัพยากร และวิทยาการชั้นสูงไปในทิศทางที่ประเทศต้องการ โดยจะกำกับดูแลสถาบันอุดมศึกษา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แห่ง พร้อมทั้งใช้ทรัพยากรและองค์ความรู้จากรัฐวิสาหกิจ องค์การมหาชน และองค์กรด้านวิจัยกว่า ยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ เรามีบุคลากรรวมกันทั้งสิ้นกว่า หนึ่งแสน คน และมีนิสิตนักศึกษาที่อยู่ในการดูแลมากกว่า สอง ล้านคน รวมงบประมาณรายจ่ายในกระทรวงเกินกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ร่วมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ สังคม และสร้างสมรรถนะในการแข่งขันให้กับประเทศ เป้าหมายในการขับเคลื่อนของ อว คือการทำให้คนไทยทุกช่วงวัยมีความพร้อมในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เราจะใช้ทรัพยากรด้านการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ การวิจัย และนวัตกรรม เป็นพลังขับเคลื่อนในการพัฒนาประเทศ กระตุ้นเศรษฐกิจ รวมถึงสร้างความเข้มแข็ง ซึ่งจะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันระดับโลก เพื่อให้ประเทศไทยสามารถพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า เท่าทันการเปลี่ยนแปลงได้อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Walk with อว ครับ รายการที่จะพาทุกท่านนั้นมาร่วมเดินทางนะครับไปพร้อมกับการดำเนินงานของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมครับ เพื่อให้เห็นถึงการทำงานนะครับและนโยบายต่างๆของทางกระทรวงอวนะครับและแน่นอนครับว่ายังคงมาพร้อมกับการมีส่วนร่วมสำคัญครับที่จะเป็นการพัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงและยั่งยืนครับและวันนี้ครับเราได้รับเกียรติครับจากแขกรับเชิญสุดพิเศษครับที่จะมาบอกเล่าถึงนโยบายอวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับไม่ว่าจะเป็นแนวทางการทำงานเป้าหมายวัตถุประสงค์และจุดมุ่งหมายต่างๆนะครับและจะเป็นใครไปไม่ได้เลยครับนอกจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมครับนั่นคือท่านศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงนโยบายครับที่ทางอวครับได้มีการหยิบยกเอาวิจัยทางสังคมครับมาใช้ในการส่งเสริมความเป็นไทยครับและช่วงนี้ครับผมอยู่กับท่านศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณเค
ท่านครับผมนโยบายตรงนี้เรามีที่มาที่ไปอย่างไรบ้างครับ
คือ <coughs> ตอนผมเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการเนี่ยนะครับ ก็มีคน เสนอมาว่า กระทรวงอวเนี่ยนะครับ อยากที่จะให้มันมีเรื่องสังคมศาสตร์
ครับ
มนุษยศาสตร์และศิลปกรรม ผมก็ ก็คิดว่าก็ ความรู้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น แขนงไหนเนี่ยมันจำเป็นทั้งนั้นนะครับ
ครับ
แม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะไม่ทำเงินมันก็จำเป็น เช่นเรื่องปรัชญาเรื่องศาสนาเนี่ยผมไม่ให้ผมไม่ให้ ยุติไม่ให้เลิกเป็นอันขาดนะ
ครับผม
เพราะว่ามัน มันเป็นประโยชน์ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องการปรัชญาต้องการศาสนาเหมือนกันนะ
ครับ ไปด้วยกันได้
ไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ผมจึง คิดแล้วก็ทำ เริ่มทำมาแล้ว คือให้ตั้ง วิทยาสถานนะครับ ทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และศิลปกรรม
ครับ
นะครับ เรียก ง่ายๆเรียกว่าทัชชานะครับ
ครับผม
เป็นคำที่มาจากชื่อย่อภาษาอังกฤษนะเอาคำแรกของ คำสี่ห้าคำมารวมกันนะ
แต่ละตัวลงมา ครับ
ก็จะมีอยู่ห้าสถาบันในนี้นะครับ ก็จะมีสถาบัน และ พิพิธภัณฑ์ศิลปกรรมนะแห่งชาติ
ครับ
อันนี้ก็ให้มหาลัยศิลปากรเป็นคนรับผิดชอบ
อืม
เขาก็จะเอางานทางศิลปะทาง หัตถกรรมทางรูปปั้นรูปวาดรูปถ่ายอะไรเยอะแยะมาแสดงนะครับ
ครับ
อันที่สองก็เป็น สถาบันช่างศิลป์ท้องถิ่น อันนี้ก็ให้วิทยาลัยชุมชนเป็นคนทำ
ครับ
เขาก็จะไปรวบรวม งานดีๆของ ของท้องถิ่นนะครับ ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมเป็นหัตถกรรมเป็น แล้วก็อันที่สามก็มี สถาบันเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ซึ่งจะต้องทำให้ บทเรียนเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของไทยเนี่ยกระจายไป ไปไปยังระดับนานาชาติได้นะครับ
ครับผม
เป็นโมเดลการพัฒนาอีกแบบหนึ่ง
ครับ
นอกจากนั้นก็มี สถาบันโลกคดีนะ
ครับ
ซึ่งจะทำเกี่ยวกับเรื่องของโลกเกี่ยวกับนานาประเทศที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะครับ
ครับ
อันที่ห้าคือสถาบันสุวรรณภูมิศึกษา
อ่า
สุวรรณภูมิศึกษาซึ่งก็จะศึกษาประวัติศาสตร์ในประเทศไทยเนี่ยย้อนกลับไป สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปี
ครับผม
นะครับ และ สิ่งใหม่ที่เราจะเพิ่มเข้าไปเป็นนโยบายในการให้เงินวิจัยของผมเนี่ยก็คือให้สนับสนุนการวิจัย เกี่ยวกับโบราณสถานโบราณวัตถุ โบราณคดีที่เกี่ยวกับอะไรที่เกิดในประเทศไทยเมื่อ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปีเนี่ยเราเรียกยุคนั้นว่าสุวรรณภูมิ ทีนี้ถามว่าทำไปทำไม มันก็มีทั้งประโยชน์ระยะยาว ระยะยาวก็คือทำให้คนไทยได้ รู้และภูมิใจในรากเหง้าของตนเองว่าเราไม่ใช่ชาติที่เพิ่งจะ เป็นอารยะขึ้นมาเมื่อ เจ็ดแปดร้อย ปีที่แล้วเท่านั้น
ครับ
นะเรายังโยงกลับไปถึง ประวัติศาสตร์ตั้ง สองพันห้าร้อย ถึง สองพันแปดร้อย ปีที่แล้ว ก่อนพุทธกาลด้วยนะก่อนพุทธกาลด้วยแถบนี้ที่เราอยู่ทุกวันนี้นะ
ครับ
ก็เคยเป็นบริเวณที่มีอารยธรรม
ซึ่งเรามีบรรพบุรุษมาแต่ช้านาน
มีมาช้านาน
ครับ
นะครับ แต่ขณะเดียวกันก็คำนึงถึงประโยชน์เฉพาะหน้า เรา ถ้าเราผลิตช่างศิลป์ท้องถิ่นออกมามากมายเนี่ย มันก็จะทำให้งานศิลปะงานช่างงาน สถาปัตยกรรม งานอะไรของเราเนี่ยมันร่ำรวยและหลากหลายขึ้นเยอะนึกออกไหม
ครับ
เราส่วนใหญ่เราจะคิดแต่เรื่องศิลปะของชาติ ช่างของชาติช่างสิบหมู่อะไรพวกนี้เป็นช่างของระดับชาติแต่จริงๆแล้ว
ครับ
ศิลปะวัฒนธรรม งานหัตถกรรมของเราเนี่ยมันร่ำรวยกว่าศิลปะของส่วนกลาง มันมีศิลปะท้องถิ่นมากมาย
อืม อีกเยอะเลย
เยอะที่สามารถเอาขึ้นมาเป็นฐานของด้าน การสร้างอะไรขึ้นมาที่มันมี ราคามากขึ้นมันเพราะมันสวยงามขึ้น นะครับมันมีสตอรี่มากขึ้น แล้วมันผลิตจากคนซึ่งสืบทอดไปจากคนโบราณที่ผลิตงานชิ้นเอกที่ท้องถิ่นนั้นๆหรือท้องถิ่นท้องท้องที่นั้นๆเนี่ยผลิตขึ้นมาได้อีก
ครับ
ก็จะทำให้การท่องเที่ยวของเราก็จะ จะร่ำรวยยิ่งขึ้นทำให้งาน เอส เอ็ม อี ของเราก็จะร่ำรวยขึ้นเยอะ
เจริญรุ่งเรืองในส่วนนี้ด้วยใช่ไหมครับ
รู้ว่าจะทำอะไร อืม
จริงๆแล้วตรงนี้คือนับเป็นในส่วนของวัตถุประสงค์ด้วยถูกไหมครับ
ก็คงใช่อ่ะ
ที่เรามีจุดมุ่งหมายต่างๆนะครับ
อืม
รวมถึงยังคงมีจุดมุ่งหมายหลักๆ หรือว่าจุดมุ่งหมายที่โดดเด่นว่าโอเคนี่แหละคือ point จุดมุ่งหมายที่เราต้องการในการส่งเสริมวิจัยทางสังคมเพื่อความเป็นไทยอีกไหมครับท่านครับ
ความเป็นไทยเนี่ยมัน มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ มันเติมเข้าไปมันลบออกมาได้เรื่อยๆสมัยผมความเป็นไทยมันก็ มันก็ไม่เหมือนสมัยนี้ ความเป็นไทยสมัยผมเนี่ยมันเป็นความเป็นไทยที่เป็นเอกภาพเดียวกันหมด
ครับ
เราไม่ค่อยรู้เรื่องท้องถิ่นท้องที่เราไม่ค่อยรู้ศิลปะไม่ค่อยรู้ประเพณีไม่ค่อยรู้วัฒนธรรมท้องถิ่นท้องที่แต่ว่าความเป็นไทยสมัยนี้เนี่ย
ครับ
คือสมัยที่คุณอยู่ด้วยผมอยู่ด้วยเนี่ย มันเป็น ความเป็นไทยที่ต้องรวบรวมเอาทุกอย่างของอีสานของเหนือของใต้ของภาคกลางเข้ามารวมด้วยกันหมดมันมีความหลากหลายแล้วก็ร่ำรวยขึ้นเยอะ
ครับผม
เออ
แล้วในขณะเดียวกันครับท่านครับ ในช่วงนี้เนี่ยยังคงมีเป็นในเรื่องของกิจกรรมต่างๆใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อเป็นการส่งเสริมความเป็นไทยให้กับเยาวชนหรือว่านักศึกษา
อืม
เราพอจะมีตัวอย่างไหมครับท่านครับ
ก็เมื่อกี้ที่พูดไปไง เราก็จะมี งานวิจัย ห้าสถาบันนี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ เวลาที่ลงไป ทำมหาลัยสู่ตำบลก็ดี ทำ ไอ้ ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันก็ดีเนี่ย
ครับ
เขาก็จะได้ไปรู้จักตำบลรู้จักอำเภอ รู้จักจังหวัดเนี่ยอย่างเป็นรูปธรรมอ่ะ มันก็จะ ทำให้เขาได้เข้าใจ ตัวตนของเขาดีขึ้นนะ
เอาละครับ รวมถึงเรามีด้านของแนวทางในการขับเคลื่อนครับ ในการส่งเสริมความเป็นไทยเหล่านี้ครับท่านครับ ผ่านกิจการนักศึกษา หรือว่าผ่านกิจกรรมนักศึกษาอย่างไรบ้างครับ
เขาคงทำกันอยู่แล้วนะแต่ว่ามันจะทำได้แค่ไหน ถ้าถ้ามีอาจารย์ที่เข้าใจเรื่องความเป็นไทยแบบแบบอะไรแบบเจ็ดสิบปีที่แล้วเนี่ยนะ
ครับ
เขาก็คงทำแต่เรื่องไทยที่เป็นส่วนกลางอะ ใช่ไหม
ครับผม
แต่ว่าถ้ามีอาจารย์ที่ รู้เรื่องไทยที่รวมหลายเลือดเนื้อแล้วเป็นชาติเชื้อไทยเดียวกันเนี่ยกิจกรรมมันก็จะออกไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ ก็จะมาเยอะมากเลยถูกไหมครับ
แล้วก็จะทำให้ คนไทยไม่ว่าจะมาจาก เลือดเนื้อใดชาติใดก็จะมีความภูมิใจ
ครับผม
ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย เดียวกันเนี่ยในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ ผมคิดว่า งานของกระทรวงอวเนี่ยมันอยู่กับ ความรู้ไง มันรู้แค่ไหนมันก็ทำแค่นั้นนะ แต่ว่า มันต่างจากกระทรวงอื่นตรงที่ว่าเรายกระดับความรู้ไม่หยุดหย่อน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามาถามผมว่ากระทรวงอวจะทำอะไรเนี่ย ผมก็จะต้องทบทวนให้ก่อนว่าตอนนี้กระทรวงอวคิดมาถึงไหน นะครับแล้วจะคิดต่อไปอย่างไร แล้วก็เมื่อคิดได้แค่ไหนก็จะทำแค่นั้นแล้วก็ทำตามความคิดชี้นำ
ครับผม รวมถึงท่านครับผมเรามีเป็นในเรื่องของ อ่า นวัตกรรมทางสังคมครับท่านครับหรือว่าผลงานวิจัยทางสังคมต่างๆครับเรามีความคาดหวังที่จะมีการขับเคลื่อนงานนโยบายแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะ เราทำวิจัยเยอะแยะ เพื่อที่จะทำให้ชาวบ้านเนี่ยได้ ได้ตระหนักได้ไปค้นคว้า ว่า ศิลปะวัฒนธรรม งานช่างงานสถาปัตยกรรม งาน กระดาษงานผ้า ผ้าไหมผ้าฝ้าย
ครับ
ทอผ้าอย่างเงี้ย มันมันมีอะไรที่เป็นจุดเด่น แล้วเราก็ไป ผลิต ผลิตภัณฑ์ผลิตผลสร้างงานบริการที่อิงอยู่บนความรู้เดิมของชาวบ้าน
ครับ
ให้มาก อันนี้ก็ ทำมาตอนนี้ทำสามสิบแปดจังหวัดแล้ว
ครับผม
ทำสามสิบแปดจังหวัด
ก็อย่างที่ท่านได้มีการ กล่าวมานะครับว่าวันนี้แล้วเนี่ยทางอวของเราก็ได้มีการนำเอาวิจัยทางสังคมถูกไหมครับรวมถึงเราก็ไม่ได้มีการ พักในเรื่องของวิจัยทางสังคมไปแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์หรือสังคมต่างๆเราก็จะมีการนำพาไปด้วยกันแล้วก็ไปพร้อมๆกันนะครับรวมถึงการส่งเสริมความเป็นไทยอีกด้วย
ใช่ ใช่แต่ทีนี้พอพูดถึงงานอวเนี่ยคุณต้องคิดถึงทั้ง ทั้งความคิดความรู้ทั้งการปฏิบัติเนี่ยต้องคิดไปด้วยกันหมดเพราะว่า
ครับ
กระทรวงอวเราเนี่ย คุณจะเป็นศาสตราจารย์คุณจะเป็นด็อกเตอร์อะไรก็ตามเนี่ยคุณต้อง วิจัยไปเรื่อยๆนะ
ครับ
ตราบใดที่ยังสุขภาพดีพอก็วิจัยไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด
ความรู้ไม่มีที่สิ้นสุดต่อยอดไปได้เรื่อยๆเลย
อืม ใช่
นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยกระทรวง ใดก็ตามเนี่ย ไม่มีงานวิจัยและพัฒนามากเท่ากับกระทรวงอว
ครับ
แต่ว่ากระทรวงอวก็เมื่อวิจัยและพัฒนาแล้วก็มอบให้กับกระทรวงอื่นๆกรมอื่นๆไปทำ
อืม แน่นอนว่าจะมีการต่อยอดแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะครับสุดท้ายนี้ครับท่านครับอยากให้ท่านได้มีการฝากถึงนโยบายงานวิจัยทางสังคมครับเพื่อเป็นการส่งเสริมความเป็นไทยให้กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
ครับ ก็มันสำคัญทุก ทางนะครับ วิทยาศาสตร์การแพทย์สาธารณสุขวิศวกรรมอะไรนี่มันสำคัญนะครับ
ครับ
แต่ว่า สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ศิลปะ
อืม
วัฒนธรรมประเพณีความเชื่ออะไรพวกนี้ก็สำคัญทั้งนั้น
ครับ
นะครับ เราต้องทำให้เด็กของเราเนี่ยมันทั้ง เก่งทั้งทางวิทยาศาสตร์ แล้วก็ รู้เท่าทันทั้งทางสังคม ผมเองพยายามที่จะรวมมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ
ผมอยู่ต่างประเทศสิบกว่าปีเนี่ยนะผมเห็นหมอเล่นดนตรีเก่งมาก เห็นพยาบาลอ่านบทกวี
อืม
<laughs> แล้วก็เห็น นักวิทยาศาสตร์สนใจไปฟังดนตรีทุกคืนวันศุกร์
ครับ
แล้วก็เห็นนักดนตรีที่ เรียนรู้เรื่องเสียงและเรื่องฟิสิกส์เรื่องเสียงเพื่อจะปรับปรุงคุณภาพการเล่นดนตรีของตัวเอง
ครับ
อันนี้คือ คือ คนไทย รุ่นใหม่ที่กระทรวงอวใฝ่ ประสงค์อยากจะเห็นให้เกิดเป็นอย่างนี้
ครับผม
นะครับ
ก็เหมือนกับสมองเราที่มีสองซีกถูกไหมครับ ซ้ายขวาเช่นเช่นอ่าเช่นเช่นเดียวกันก็คือวิทยาศาสตร์สังคมศาสตร์สามารถไปด้วยกันได้ แล้ววันนี้อวก็จะนำพาให้ทั้งสองด้านนี้สามารถรวมกันแล้วก็ไปด้วยกันได้อย่างดีที่สุด
ใช่
นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และนี่คือการทำงานครับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับที่ได้มีการทำงานตามจุดมุ่งหมายเป้าหมายครับผ่านตัวชี้วัดเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับแล้วก็เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับศาสตราจารย์พิเศษดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นอย่างสูงครับและคิดว่าคุณผู้ชมนะครับจะได้เข้าใจนะครับแล้วก็รับทราบถึงการทำงานของอวมากยิ่งขึ้นครับแต่ว่าสำหรับการเดินทางของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับในครั้งหน้าครับเราจะพาทุกท่านนั้นมาเจาะลึกถึงโครงการที่ได้มีการวางกำหนดการต่างๆหรือเป้าหมายตามนโยบายที่ได้มีการวางเอาไว้มากยิ่งขึ้นแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับตามวันและเวลาดังกล่าวดีๆแบบนี้กับ Walk with อวสำหรับวันนี้สวัสดีครับ